เออเดี๋ยวมันหล่นไม่ออกมันออกแล้วเนี่ยนะ เห็นไหมเหมือนน้ำเลยอะ
อย่าบอกนะไม่เธออย่าบอกเรากำลังถ่ายคลิปอยู่
กำลังเห็นไหมดูดิ ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆคะ จ๋า เพื่อนๆหนูเลี้ยงของหนูหน่อย แม่เพื่อนเพื่อนไม่อยากเลี้ยงของ
น้องกำลังทำอะไรอยู่กำลังเอา
เพื่อนๆคะ เรามาเล่นสไลม์กันไหมคะ นั่นนั่นเนี่ยมันขาดแล้วเนี่ย โห มาดู กำลังนวดทำเป็นกระดาษที่มันอันใหญ่เป็นลูกโป่งกันไหม จะเอาไหมคะ ถ้าเราผสมนี่กลายเป็นสีน้ำตาลกับสีดำด้วยนะคะ ดูสิ แล้วมันไหลเอง เห็นไหม ปี๊บ ยันยันยันยังไม่ได้เล่นเลยทำไมยังไม่เก็บ ว้าวปู ไหนกัน